หนูจะมาขอโทษกับเรื่องที่หนูได้โพสต์ลงไปที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ หนูอยากจะมาขอคำให้อภัยกับคนไทยทุกคนนะคะ หนูขอโทษนะคะที่ได้ใช้วาจาหยาบคายออกไป ที่ได้ล่วงเกินชาวไทยทุกที่ได้ล่วงเกินคนไทยนะคะ แล้วหนูก็อยากจะมาขอให้คนไทยให้อภัยหนู ที่หนูรู้เท่าไม่ถึงการที่ได้พูดจาแบบนั้นออกไป ขอให้คนไทยทุกคนได้เมตตาเข้าใจแล้วยกยกโทษให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนให้อภัยหนู ให้หนูได้แก้ตัวนะคะ แล้วก็ขอให้ลบคลิปที่เอาคลิปหนูไปลงนะคะ หนูขอเพียงเท่านี้ หนูขอให้คนไทยเห็นใจ หนูรู้ว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่ดีแล้วก็มีบุญคุณกับหนูนะคะ หนูเข้าใจ หนูรู้ แต่มันเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่หนูก็เข้าใจแล้วตอนนี้ ว่าการที่พูดอะไรออกไปที่ไร้สติไม่มีสติ ผลที่ตามมาเป็นอย่างไร หนูก็ขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆคน วัยรุ่นทุกๆคน คนไทยทุกๆคน ที่ทำให้เข้าใจผิด ที่ที่คิดว่าหนูอยากจะมาด่าคนไทยไม่มีเจตนาค่ะ หนูขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ได้โปรดแล้วก็ให้อภัยหนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษคนพม่าทุกคนนะคะ ที่ทำให้ต้องมาลำบากในเรื่องนี้ไปด้วย ขอโทษจริงๆค่ะ หนูขอโทษจากใจ ขอให้คนไทยทุกคนที่มีจิตใจเมตตา ให้อภัยหนูด้วยนะคะ ให้โอกาสหนูได้แก้ตัว หนูสัญญาว่าต่อจากนี้จะพูดอะไรหนูจะคิดให้มากขึ้น มีสติให้มากขึ้น จะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ หนูขอกลับมาแก้ตัวนะคะ หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ